นะคะ ชอบทำให้เราลุ้นอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวขอใส่สีดำตรงนี้ก่อนนะ
ลูกแรกมาแล้วนะครับผมนะใครเพิ่งเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมใครเพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับตื่นเต้นทุกครั้งในการหมุนปิงปองนะครับ ตื่นเต้นทุกครั้งในการหมุนปิงปองนะเอาล่ะลูกแรกนะครับคือเลขลูกแรกคือเลข
ลูกแรกค่ะ วันที่74นะคะวันที่1สิงหา เลข0เลข 0 ค่ะ
ลูกแรกครับ เลขนี้ครับ
ทอฝันตั้งหงิดตั้งหงิดว่าศูนย์มันจะมาทั้งปีหรือเปล่าไงทุกคนเลข0ค่ะลูกแรกค่ะเลข0ก็มีคนลักษณะคล้ายเลข4นะคะงวดที่74เลข0หรือเลข4จะมาหรือไม่ นะคะ ทุกคนชอบไหม
นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะ
ชอบ กดรวยศูนย์ให้หน่อยค่ะรวยศูนย์ถ้าชอบเลขศูนย์กดรวยศูนย์ค่ะ 4,000 กว่าท่านแล้วค่ะสวัสดีค่ะลูกแรกคือเลขศูนย์ค่ะ
ลูกแรกนะครับ
ตรงนี้ค่ะ พี่เดถือค้างไว้ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวพี่เดต้องหมุนลูกที่สอง
นะครับลูกแรกนะครับ
ลูกแรกนะคะงวดที่74เลขศูนย์หรือเลข4จะมาหรือไม่
ครับ
<coughs> ศูนย์จะมาทั้งปีเลยหรือไม่นะคะ1สิงหาตรงกับวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์
วันจันทร์ครับ
ลูกแรกใครชอบศูนย์รวยศูนย์ค่ะใครชอบ4รวย4ค่ะ <coughs> เกือบ 5,000 ท่านแล้วตอนนี้กดไลค์กดแชร์ลูกที่2ยังไม่ได้หมุนนะใจเย็นนะคะทุกคน
ครับ เอาละครับระหว่างที่ลูกที่สองจะหมุนนะครับอย่าลืม
เหมือนที่คิดเลยอ่ะ
พี่ไม่เห็นนะทอฝันปิดเนี่ย
เห็นแล้ว
พี่ไม่เห็นทอฝันปิดเนี่ย
โอ้ยเหมือนที่คิดเลยพอเป็นงวดที่ 74
เดี๋ยวลูกมันไหล พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้
อยากเห็น
คือผมเองก็ไม่เห็นผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
ทอฝันอยู่ตรงนี้ทอฝันเห็นค่ะ
ลูกเพจครับ สวัสดีทั้ง 5,000 กว่าท่านนะครับ
ไม่เราเป็นเลขที่ออกบ่อยด้วย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ลูกที่สองนะครับคือเลขนี้นะครับใครอยากเห็นลูกที่สองขอหัวใจหน่อยครับผมตื่นเต้นมากมือผมสั่นแล้ว คุณลูกเพจคุณผู้ชมทุกคนนะ ศูนย์อะไรเอ่ยสวัสดีทั้งเกือบ 6,000 ท่านนะครับ 5,600 ท่านนะ มาแล้วครับลูกที่สอง ไปใส่ละ07เลข7นะครับ เลข 7 แคปไว้นะครับ
07 ค่ะ 07อย่าเพิ่งออกนะ เราจะต้องไปดูงวดที่7ด้วยใช่ไหมพี่เดย์
ครับ นะครับแคปไว้นะครับแคปไว้นะ แคปไว้นะ
เป็น4774ก็ได้นะ อย่าลืมนะคะ0คือ4นะ4คือ0นะ4774ตามเลขงวดเลยนะคะ แล้วก็ดูงวดที่7ด้วยนะ
ซึ่งเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับผมต้องไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ในแพลตฟอร์มถูกรางวัลที่1แน่นอนนะครับผม
เดี๋ยวเลข0ออกมาก่อนจะได้แคปทีเดียว
นะครับเอาละนั่นแหละถูกต้องเลยครับเพื่อการประหยัดเวลานะครับนะครับลูกที่2เป็นเลข7นะครับเพราะฉะนั้น
6,000 กว่าคนค่ะ
นะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผมเป็นเลขนี้นะ
ดูให้จบดูให้จบ
แต่ทุกคนเห็นเลขแล้วสวัสดีทั้ง 6,000 ท่านนะครับ
ไม่ได้ถือ
สวัสดีทั้ง 6,000 ท่านนะครับทุกคนเห็นเลขแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับอยู่การที่ทอฝันจะตีความนะครับเพราะ
เราต้องดูงวดที่7ด้วยนะ
งวดที่ผ่านมาแม้ทอฝัน ไม่ได้อยู่กับผมนะครับแต่ก็คุยกันตลอดเวลานะครับคุยกันตลอดเวลาเลยนะครับว่า
ทอฝันก็เขียนข้าว53
ทอฝันเขียนเลขอะไรดีนะครับทอฝันก็งวดที่แล้วเนาะ35เนาะ3หมุนได้32เนาะทอฝันก็บอกว่าเป็น35ด้วยนะครับ มีอยู่ในสิ่งที่ทอฝันเขียนไว้ด้วยนะดังนั้นงวดนี้นะอย่าเพิ่งออกนะครับใครอยู่ต่อคนนั้นโชคดีใครอยู่ต่อคนนั้นถูกหวยใครอยู่ต่อคนนั้นรวยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทอฝันจะตีความแล้วนะครับทอฝันจะตีความและเขียนออกมานะครับว่า07ของน้องเพชรกล้าน้องเพชรกล้าจะตีความและหมายความว่าอะไรนะครับน้องเพชรกล้าจะ สื่อถึงอะไรดังนั้นทอฝันเนี่ยอยู่เพื่อจะ
มันมีงวดที่7ด้วย
เขียน นะครับ เขียนว่าน้องเพชรกล้าจะหมายถึงอะไรนะครับเพราะบางทีน้องเพชรกล้าอาจจะไม่ได้ให้ตรงๆก็ได้นะครับใครที่ ติดตามเป็นลูกเพจประจำนะครับจะรู้ว่าน้องเพชรกล้า นะครับก็ไม่ได้ให้ตรงๆแบบนี้แต่น้องเพชรกล้าจะมีวิธีให้น้องเพชรกล้าจะมีวิธีให้นะครับจะอะไรก็แล้วแต่น้องมีวิธีให้อยู่แล้วนะครับดังนั้นตอนนี้นะครับทอฝันกำลัง จะตีความสิ่งที่น้องเพชรกล้าสื่ออยู่
แต่ว่าไปกลับกันเอาเองนะคะ
นะครับ แต่ว่าไปกลับกันเอาเองนะ ซื้อลอตเตอรี่ต้องกลับไปกลับมานะครับผมซึ่งผมและทอฝันนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดหากเห็นคลิปนี้นะครับไปอยู่ที่ใดนะครับกระจายไปอยู่ที่ใดและมีการแปะลิงก์ให้ไปซื้อหวยให้ไปซื้อหวยใต้ดินให้เป็นเล่นการพนันผมและทอฝันและเพจเพชรกล้าเดชชัยนำโชคเพจจริงเพจนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นซื้อลอตเตอรี่นะครับผมช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมตามสโลแกนของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ก็รอทอฝันตีความนะครับรอทอฝันตีความอยู่นะลูกปิงปองนะครับที่หมุนได้นะครับลูกแรกก็คือเป็นเลข0ลูกที่2เป็นเลข7นะครับ
อันนี้คือครั้งแรกที่หมุนออกมาได้เลข 0แล้วงวดที่74มันจะเป็น7447ก็ได้นะ
ครับ นะ ครับผมเอาละ
นะคะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ
เดี๋ยวดูงวดที่7ก่อน พอทอฝันไอ
มาแล้วครับผมอ่ะ ได้แล้วครับที่ทอฝันตีความ นะ
สังเกตดูว่าวงกลมอยู่3วงเท่านั้นนะคะ วงกลมอยู่3วงเท่านั้นเดี๋ยวทอฝันจะอธิบายนะใครอยากรู้บอกนะคะใครอยากรู้บอกรวย07ค่ะจะได้อธิบายที่มาของเลขนะคะ07ก็คือตามปิงปองเนาะนะคะแล้วก็01ก็คือแผงเลข1เป็นเลข7ใช่ไหมคะ เลข1เป็นเลข7พอเลขคล้าย47ก็คือเลขงวดแล้วก็ผ่านเลข4เป็นเลข0เลข0เป็นเลข4ใช่ไหมคะก็เป็น47แล้วก็41ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเลข87 81 20ก็มาจากงวดที่7งวดที่7บนออก87ปิงปองเป็น81แล้วก็ล่างออก20ค่ะ งวดที่7นะคะวันที่1กันยาใช่ไหมคะ
ครับผม
ปี 62ออก62ค่ะ
63อ่ะ เอา62
ล่างออก20บนออก87แล้วปิงปองเป็น81แล้วสงสัยไหมว่า67กับ16 61มาจากไหน67กับ61มาจากไหนพี่เด มาจากไหน
ไม่รู้
มาจากเลข0ค่ะ
อืม
เลข0เติมหาง
อืม
เลข0เติมหางเป็นเลข6หรือเลข9เลข0เติมหางเป็นเลข6หรือเลข9ก็เป็นอะไรคะ มันเป็น07ได้ก็เป็น67ได้เป็น01ได้ก็เป็น61ได้
ครับ
61 91มันออกบ่อยนะช่วงนี้ออกบ่อยนะคะ6116ออกบ่อยนะงวดที่แล้ว2งวดที่แล้วก็ออกนะคะแล้วก็67
อืม
97แล้วก็87ทอฝันชอบอะไรก็คือดาวไว้ให้แล้วคือ07 47แล้วก็87ค่ะ
ครับผม
20ก็ชอบด้วยเลขกันนะคะเพราะว่า
ครับ
ปีนี้ทั้งปี0มาทั้งปีเลยก็เลยต้องมี0
ครับ
2ตัวที่เขียนนะคะคือไม่ใช่ค่ะ07 01แล้วก็20มี0 3ตัวนะคะ
ครับผม
บางคนบอกว่าเป็นอายุของใครบางคนนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุ70นะคะ
ครับ ครับ
บางคนบอกพิมพ์มาในนี้นะคะ
อ่า
ก็
ครับ
ลองไปเลือกซื้อดูนะคะ
นะครับผมก็เลือกเอานะครับผมเลือกเอานะครับก็นี่คือสิ่งที่ทอฝันตีความนะครับใครชอบเลขไหนก็ซื้อลอตเตอรี่เลขนั้นได้เลยนะครับ
ถูกเลขมีที่มานะไม่เคยมั่วนะคะ
ครับใครชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะครับสำหรับใคร งบเยอะนะครับก็ซื้อลอตเตอรี่ทุกเลขเลยนะครับผม
ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะคะ
นะครับ
ถือไม่ถูกอีก
ถือให้พี่หน่อยอันนึงพี่จะโชว์ลูกปิงปอง โอเค
แคปไว้นะ ตรงไหมตรงหน้าจอไหม
ตรงไหม
ทำไมมันยืนอย่างนี้ เพชรกล้าให้โชคนะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเพชรกล้ามาปลุ
แคปไว้นะครับ
กทอฝันค่ะบอกว่าตื่นเร็วทอพี่ทอฝันน้องเพชรกล้าจะให้โชคแล้วก็สว่าอาจจะออกตรงๆ0770เข้ามา0770ล่างหรือบนข้อขอแสดงความยินดีใจด้วยเพราะว่าปีนี้เสียงศูนย์มากเลยศูนย์ก็คือ
ครับ
เลขศูนย์นะคะ มันมาทั้งปีเลยเนาะใครถูกหวยรวยยกเพจแล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญให้น้องด้วยนะคะหมายถึงว่าทำบุญตักบาตรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ร่วม
ครับ ครับผม
ร่วมบุญกับน้องเพชรกล้ากับเพจนี้ได้เป็นการสนับสนุนเพจและน้องเพชรกล้านะคะให้เพจนี้ต่อไปนะคะ
ครับผม ครับผมแคปไว้นะครับผมแล้วใครอยากจะรู้นะครับว่าวันที่1สิงหาคมใส่สีเสื้อสีอะไรนะครับเจอกันในโค้งสุดท้ายนะครับวันที่29นะครับผมวันที่ 29 นะครับ
ให้เวลาแคปอีก 10วินะจะลาไปแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7แคปได้ยังคะ8 9 10สวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคน